ครับคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีดังตอนนี้เลยนะครับกับกรณีของนายแพทย์เปรมศักดิ์นะครับก็เป็นอดีตสสขอนแก่นเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบ้านไผ่นะครับที่สั่งให้ลูกน้องเนี่ยถอดเสื้อผ้าผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์เดลินิวส์เนื่องจากก็ไม่พอใจนะครับที่ไปเสนอภาพข่าวบอกว่านายแพทย์เปรมศักดิ์กำลังเข้าพิธีแต่งงานกับหญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่งซึ่งเรื่องนี้เองนะครับทางผู้ว่าขอนแก่นนะครับก็กำลังตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบคือน่าจะรู้ผลตรวจสอบเนี่ยสิบห้าวันนะครับหากพบว่าผิดจริงก็พร้อมที่จะปลดออกจากตำแหน่งครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ที่ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ฝั่งของผู้สื่อข่าวทั้งห้าคนเองเขาก็เข้าไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งของคุณก่อสิทธิ์กองโฉมหนังสือพิมพ์ Daily News ผู้สื่อข่าวอย่างคุณปราโมทศรีปุระผู้สื่อข่าวช่องสามคุณสุพลบุญชื่นชมผู้สื่อข่าวข่าวสดคุณจิติมาจันพรหมของเนชั่นทีวีและคุณปรัชญาเทพสกุลผู้สื่อข่าวเคเบิลท้องถิ่น เค เค ซี ไปแจ้งความที่สภ.บ้านไผ่ค่ะส่วนฝั่งของนายแพทย์เปรมศักดิ์เขาก็บอกว่าไปแจ้งความเหมือนกันแต่ว่าทางตำรวจบอกว่านายแพทย์เปรมศักดิ์เขาแค่มาลงบันทึกประจำวันเท่านั้นไม่ได้เป็นการแจ้งความเอาผิดกับผู้สื่อข่าวทั้งห้าคนแต่ว่าหลังจากนั้นค่ะผู้สื่อข่าวเขาก็ไปขอเข้าพบทางผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นคุณกำธรถาวรสถิตเพราะว่าเทศบาลเมืองบ้านไผ่ก็อยู่ในกำกับดูแลของทางผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยทีนี้คุณกำธรเขาก็บอกว่าหลังจากทราบข่าวอาศัยอำนาจหน้าที่ตามมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะบอกว่าต้องไปสอบสวนเรื่องที่ปรากฏข่าวของสื่อต่างๆทั้งหมดซึ่งมีระเบียบของมหาดไทยรองรับให้สอบสวนข้อเท็จจริงคาดว่าน่าจะใช้เวลาสักประมาณ สิบห้า วันในการตรวจสอบถ้าเกิดว่าผิดจริงก็จะเสนอให้ทางรัฐมนตรีพิจารณาปลดจากตำแหน่งค่ะ
ก็สิบห้าวันสามสิบวันนะแต่ถ้าไม่เพียงพอก็ขยายได้ดำเนินการไปเนี่ยให้พ้นตำแหน่งนะครับสิทธิเขาก็ยังมีอยู่ที่จะต่อสู้ส่วนผู้สื่อข่าวที่ หรือผู้ผู้เสียหายที่ไปร้องทุกข์เนี่ย หวั่นเกรงอิทธิพลอะไรเงี้ยนะฮะ ก็มีกฎหมายคุ้มครองพยาน นะครับ
ครับโดยตำรวจเองนะครับก็ได้สอบปากคำนะครับนักข่าวทั้งห้าคนนะครับก็เรียกสอบปากคำเนี่ยเป็นคนๆไปนะครับโดยคุณก่อสิทธิ์นะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายนะครับที่ถูกจับถอดเสื้อผ้าเป็นผู้สื่อข่าวจากเดลินิวส์นะครับก็บอกว่าต้องการที่จะแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีในข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวบังคับขืนใจให้กระทำการไม่กระทำการเพื่อเอาผิดกับนายแพทย์เปรมศักดิ์ส่วนอีกสี่คนที่เหลือนะครับทางตำรวจก็ได้เรียกสอบปากคำไว้เป็นพยานแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานครับ
ก็ที่จริงในช่วงแรกเนี่ย เราจะไปทำข่าวกรณีเรื่อง เรื่องไอ้โพสต์ภาพคู่เนี่ยเชิญเข้าไปในห้อง อันนี้พอเขาก็ถามว่า ครบหมดยังเขาก็เริ่ม ถามเลย ว่าใครเดลินิวส์หมดแล้วเขาก็ดึงขอขอตรวจอาวุธ ตรวจสื่อสารมวลชนเนี่ยตือว่าเครื่องมืออะไรต่างๆเนี่ยให้ให้ลูกน้องแกมาหยิบ แกก็ เริ่มเลย ขอตรวจถามเดลินิวส์ ถอดแก้ถอดเข็มขัดให้ถอดเข็มขัดแกแกล้งตบกระเป๋าก่อนที่เจอลูกลูกถอดเข็มขัดแล้วงงเลยเนี่ย
ใครเป็นคนถอด
หมอเปรม พอถอดเข็มขัดลูกน้องก็ดึงเกงพี่พี่ก็ตกใจอย่างนี้แล้วก็คุณหมอก็ให้คนถ่ายรูปเท่านั้น
ครับขณะที่ในฝั่งของคณะอนุกรรมการนะครับพบปะและช่วยเหลือบุคคลด้อยโอกาสสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับเมื่อวานนี้ก็มีการประชุมกันนะครับแล้วก็มีมติออกมาที่จะระงับการให้รางวัลคนจิตอาสาตามรอยพ่อของแผ่นดินกับนายแพทย์เปรมศักดิ์หลังจากมีการปรากฏภาพนะครับที่นายแพทย์เปรมศักดิ์เนี่ยไปทำพิธีผูกข้อมือกับเยาวชนหญิงคนหนึ่งก็ต้องตรวจสอบนะครับว่าอันนี้ผิดกฎหมายหรือเปล่าว่าตัวนายแพทย์เปรมศักดิ์เองก็มีภรรยาอยู่แล้วส่วนประเด็นที่นายแพทย์เปรมศักดิ์นะครับมีการกักตัวผู้สื่อข่าวบังคับถอดเสื้อผ้านะครับอันนี้ก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบข้อเท็จจริงหากพิสูจน์ว่าไม่ได้ทำอะไรเสียหายก็สามารถที่จะได้รับการเสนอชื่อใหม่อีกครั้งในครั้งต่อไปได้ครับ
ค่ะเพราะว่าตัวรางวัลเองนี่ก็สำคัญมากนะคะแล้วก็คนที่จะได้มานี่ต้องไม่มีตำหนิแล้วก็ไร้ข้อกังขาเบื้องต้นก็เดี๋ยวเลื่อนการเสนอชื่อในปีนี้ไปก่อนนะคะให้คนที่มีคะแนนลำดับถัดมานะคะเป็นคนได้รับรางวัลไปแทนค่ะ
ครับ